สวัสดีครับเพื่อนๆนี่เลยวันนี้ตามคลิปเลยครับนี่เลยครับ ปลาทอดแล้วก็น้ำพริกแจ่วบอง กะหล่ำปีดองแล้วก็ยอดผักที่เราไปเก็บมาอยู่ในสวนของเราเองทั้งหมดมียอดชะอมยอดกระถิน ง่ายๆครับเช้านี้ตามนี้เลยครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับตามคลิปเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆมาวันนี้นี่เลยครับได้ปลานิลมาสองตัวทอดปลานิลกันวันนี้ ลงไปเลย นี่ สวยงาม ไประหว่างที่รออีกข้างหนึ่งเราไปเก็บผักกันครับ ไปเก็บผักเก็บ ยอด ชะอมจิ้มน้ำพริก เก็บผักในสวนเรา นี่เลยต้นนี้เลย ต้นแรกเลยนี่เลย โดนฝนสองสามวันที่แล้วพอแตก จิ้มน้ำพริกอร่อยครับยอดชะอมกินสดๆเลย ตัดไว้ เดี๋ยวก็แตก อย่าให้สูงสูงแล้วเก็บยาก ไป ต้นนู้น นี่ มียอดดีมีกระถินด้วย นี่ นี่ตัดไปแล้วแตกดี ยิ่งตัดยิ่งแตกครับเนี่ยตอนมันไปแล้วอะเนี่ย แตกพุ่ม นี่ครับยอดสวยๆ นี่ หลายยอด กอนี้หลายยอด ปูเก็บผักอยู่เนี่ย ปูก็เก็บผักอยู่นี่แหละ อ่ะกระถิน กระถินยอดงามงาม ถินริมรั้วปลอดสารพิษครับ นี่ขึ้นชายน้ำเนี่ยแยะ ยอดอวบอวบเลยเนี่ย กินกับน้ำพริกกินกับส้มตำอร่อยมากเลย ยอดใหญ่ๆเลยเนี่ย กระถิน งามมากคุณเพื่อน เพื่อนเนี่ย กระถิน ยอดอวบๆเลยไปพอแล้วแค่นี้ นี่พอแล้วไป ได้ จิ้มน้ำพริกแล้วแค่นี้ไปเพื่อนๆไปดูปลาต่อสุกแล้วมั้งปลา นี่เลย พอดีเก็บผักกลับมาก็สุกแล้วแหละเนี่ยอีกข้างนึง ให้สะเด็ดน้ำมันก่อน เอา ใส่เลย สะเด็ดน้ำมันแล้ว นี่เลยครับเพื่อนๆตามนี้เลยครับเพื่อนๆ ก็มีนี่ครับผักที่เราไปเก็บมาแล้วก็นี่เป็นผักกาดกะหล่ำปีดองดองเอง น้ำพริกแจ่วบองที่ตำเมื่อวานนี้ที่อยู่ในคลิปนะครับ วันนี้ก็มีเพิ่มมานี่ปลาทอดครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆ กับข้าวบ้านๆครับ